สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้าวันนี้มาจิบกาแฟกันอีกแล้วครับ เช้ามืด ตอนนี้เวลาประมาณสักตี 4ครับผม อากาศ เย็นมากวันนี้ ก็เลยตื่นแต่เช้าครับ แสงจันทร์กำลังขึ้นเลยครับผม ถ่ายภาพไม่ค่อยชัดนะครับ แสงจันทร์มาจิบกาแฟท่ามกลางแสงจันทร์กันครับวันนี้ บรรยากาศดีมากครับผม มีกองไฟด้วย บรรยากาศสุดยอดครับวันนี้ จิบกาแฟท่ามกลางแสงจันทร์ กับกองไฟ กับอากาศ เย็น น้ำค้างลงเยอะมากครับ ได้บรรยากาศครับวันนี้ ดูแสงจันทร์ขึ้นลิบๆอยู่นู่น ท่ามกลางความมืด มีเสียงไก่ขันบ้าง เพราะใกล้จะเช้าแล้วครับผม กับกาแฟร้อนสักแก้ว ได้บรรยากาศมากครับผมวันนี้ จิบกาแฟ กลาง ท่ามกลางแสงจันทร์ อากาศเย็นครับวันนี้ พูดผิดพูดถูกต้องขออภัยนะครับผม มือจะสั่นไปหน่อย ก็ฝากติดตามด้วยครับผม หนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน กับหนาวนี้ที่บ้านผม อากาศช่วงนี้ก็แปรปรวนมากเลยครับ มีทั้งร้อน ทั้งฝนตก ทั้งหนาว ก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้เพื่อนๆ อากาศอาจจะแปรปรวนเยอะไปหน่อย บางวันมี3ฤดูเลยครับผม มีทั้งร้อน ทั้งหนาว ทั้งฝนเลย วันนี้เช้าก็ ลมแรง อากาศเย็น แต่คอยดูกลางวันจะเป็นยังไงไม่รู้ครับผม ก็อยู่ กับกองไฟครับตอนเช้า แล้วก็มีแสงจันทร์กำลังจะขึ้นครับผม กับบรรยากาศมืด สนิทเลยนะครับ มืดสนิทเลยนะ ขนาดแสงจันทร์ขึ้นแล้วยังมืดสนิทเลยครับ แสงจันทร์ลิบๆเลย โอเคนะครับผม วันนี้ก็พามาจิบกาแฟนะครับ ช่วงเช้า กับบรรยากาศเย็นๆ ท่ามกลางแสงจันทร์ ได้บรรยากาศครับผม บรรยากาศดีมากครับผม ได้ยินเสียงไก่ขัน เสียงนกร้อง โอ้ ก็ฝากติดตามด้วยครับผม หนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน ก็ ต้องขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ